มาปิดท้ายกันครับ พาคุณผู้ชมไปงานดีๆ กับการพัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์กันบ้าง เสริมให้กับผู้ประกอบการในยุคดิจิทัลนี่แหละ กับ Entrepreneur Power Up สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำลังจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้ครับ
ค่ะทางสมาคม บี ไอ เอ็น เอ นะคะผนึกเซ็นทรัลแลบไทยชวนผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน เอส เอ็ม อี ค่ะด้านผลิตภัณฑ์อาหารและก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพหรือผู้ที่สนใจจะประกอบธุรกิจทั่วประเทศเลยนะคะเข้ารับการอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมพลังผู้ประกอบการยุคดิจิทัลนะคะ Entrepreneur Power Up สองพันยี่สิบห้า ค่ะที่บริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดหรือเซ็นทรัลแลบไทยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกรุงเทพมหานครค่ะ
โดยทางด้านของสมาคมเครือข่ายอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ โดยรองศาสตราจารย์ ดรเมธินี วงศ์วานิช รัมภการัมภกาพรนะครับ ซึ่งท่านเป็นประธานหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอก สาขาวิชาการศึกษาเพื่อพัฒนาความเป็นผู้ประกอบการ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในฐานะนายกสมาคมเครือข่ายอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ ร่วมกับบริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดหรือเซ็นทรัลแลบไทย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ชวนผู้ประกอบการครับ ทั้งในประเทศนะครับ ที่มีความสนอกสนใจเนี่ยเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ เสริมพลังผู้ประกอบการยุคดิจิทัล Entrepreneur Power Up สองพันยี่สิบห้า ครับ
ค่ะครอบคลุม หก มิติด้วยกันนะคะก็จะมีทั้ง มาตรฐานผลิตภัณฑ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์การออกแบบโครงการงบประมาณบอกเลยว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปแบบเข้มข้นเลยค่ะด้วยวิทยากรมากความรู้ความสามารถรู้จริงรู้ลึกแล้วก็มีการเวิร์กช็อปในทุกมิติเลยเน้นย้ำกันอีกทีนึงนะคะวันที่
อืม
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองวันเท่านั้นค่ะที่ศูนย์ฝึกอบรมและห้องประชุมสี่ถึงห้า
ครับ อืม
บริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำนักงานใหญ่จตุจักรกรุงเทพมหานครนั่นเองรับเพียง สามสิบ ที่นั่งเท่านั้นนะคะพี่บอล
ใช่แล้ว
บอกเลยค่ะว่าเข้าไปสมัครลงทะเบียนได้เลยที่เว็บไซต์นะคะ
ที่ไหนเอ่ย ใช่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ย้ำหมายเลขกันนิดนึง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามรายละเอียดได้ เสริมพลังผู้ประกอบการยุคดิจิทัลนั่นเองครับ